กุ้ง เอ็ม ยู หนึ่ง นะคะ มีความพิเศษก็คืออ่ามันจะเป็นกุ้งเพศผู้นะคะนะก็คือที่ได้มาจากแม่กุ้งก้ามกรามแปลงเพศนะคะ ที่มาจากการใช้งานวิจัย แล้วก็ต่อยอดผลงานวิจัยเนี่ยมาแปลงเพศ กุ้งเพศผู้ให้เป็นเพศเมีย และใช้เป็นแม่พันธุ์ เมื่อนำไปผสมกับกุ้งเพศผู้ตัวที่เป็นพ่อพันธุ์ เกษตรกรจะได้ลูกกุ้งผู้ล้วนไม่น้อยกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกษตรกรเลี้ยงกุ้งทั้งหมดเนี้ยแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้ล้วนทั้งหมดเนี้ยต้นทุนเขาก็จะลดลง เกษตรกรที่เลี้ยง เอ็ม ยู หนึ่ง นะคะ รอบการเลี้ยงเนี่ยสั้นลงประมาณ ยี่สิบอ่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ได้กำไรจากไหน
ได้กำไรเพิ่มขึ้นก็คือจากการกินอาหาร เพราะว่าถ้าเกิดเลี้ยงผู้เมียใช่ไหมคะ ก็การกินอาหารเนี่ยกุ้งก็จะกินเยอะ แต่ว่าตัวเมียเนี่ยน้ำหนักมันจะน้อย เนื้อมันจะได้น้อยจะไม่ได้น้ำหนักเนื้อ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวผู้เนี่ยกินเข้าไปก็คือได้น้ำหนักเนื้อเป็นส่วนใหญ่ ก็ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี หกสาม จนถึงปัจจุบันนะคะ เกษตรกรก็มีการเลี้ยงเพศผู้ล้วนเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็มีหลายแบรนด์ แต่ว่าสิ่งที่ เอ็ม ยู หนึ่ง ยังคงยืนหยัดอยู่นะ ปัจจุบันนี้ตั้งแต่ปี หกสาม ถึงปัจจุบันก็คือคุณภาพคุณภาพแม่กุ้งที่ส่งต่อไปถึงลูกพันธุ์นะคะ แล้วก็เกษตรกรเลี้ยงเนี่ยก็จะคือได้กุ้งเพศผู้ที่แข็งแรงโตไว มีการจำหน่ายนะคะ ก็คือมหิดลเนี่ยจะจำหน่ายแม่พันธุ์
ให้ตั้มใส่ถุงเลยแล้วเดี๋ยวจะ ย่างแล้วก็ขออาจารย์นี้ว่าขอเป็นประมาณเที่ยงครึ่ง
ไปที่โรงเพาะฟักนะคะแล้วก็มีการผลิตลูกกุ้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามมาทางที่มหิดลก็ได้ หรือเพื่อมีการสอบถามเช็คว่ามีทางฟาร์มไหนที่ซื้อแม่พันธุ์ไปผลิตนะคะ เพราะว่าเราอาจจะ ไม่ไม่สามารถที่บอกตอนนี้ได้ว่ามีมีแบรนด์ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ หรือติดต่อมาที่สถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลก็ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ ไม่ปฏิเสธแต่รอนิดนะคะ